โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมครับ Chutp_t ในโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ FIFA ยี่สิบสาม นะก็วันนี้ครับเราจะมาเล่นเป็นโหมด Player Mode นะฮะท่านผู้ชมก็นักเตะคนนี้ที่ผมจะเอามาเป็นต้นแบบของ อี พี วันนี้นะฮะก็เป็นนักเตะสัญชาติญี่ปุ่นครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะ เป็นผู้รักษาประตูด้วยที่บอกเลยว่าโอ้โหถึงจะตัวเล็ก แต่เขาที่โหดมากนะท่านผู้ชม แบบบอกเลยว่าเซฟลูกสำคัญสำคัญแบบว่าได้เยอะมาก ฮ่าไม่ต้องเดาครับว่าเป็นใครเขาไม่มีชื่อในประวัติศาสตร์ โลกลูกหนังชีวิตจริงแน่นอน นั่นก็คือ Endou Mamoru ครับ บอกเลยว่าชายคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ผมเฮ้ย น่าเล่นว่ะ แต่ติดอย่างหนึ่งคือเขาตัวเล็กมากท่านผู้ชมคือในตาม comic หรือในตามข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ย สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเองท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ ผมจะมาปรับขึ้นหน่อย เอาสักร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วกันเป็นโกตัวเล็ก เล็กเหมือนเดิม สัญชาติญี่ปุ่นเหมือนเดิม ทีมที่เราจะพาเขาไปอยู่นั่นก็คือ Real Madrid ครับเห็นมีน้องคนหนึ่งขอมาก็จัดไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม Endou Mamoru ครับแม่ อันนี้แล้วกัน เริ่มจาก first name เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของ Endou Mamoru นะท่านผู้ชมหรือมาโมรุเอนโดก็สำหรับเอนโดนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเบอร์หนึ่งนะคือจะเป็นโกไง สัญชาติญี่ปุ่นครับเกิด ปีสองพันสองนะคือผมจะเอาเป็นดาวลงดาวรุ่งแล้วกันเอาสองพัน สองพันหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม เออสองพันสองแล้วกันแต่อายุประมาณยี่สิบเอ็ด เกิดเดือนสิงหาคมนะวันที่ยี่สิบสองนะครับนี่ตามข้อมูลจากในเว็บเลยท่านผู้ชมส่วนส่วนสูงฮะ ตามข้อมูลที่เราได้รับมาเลยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวแป๊บหนึ่ง มาดูกันว่าจะเหมือนขนาดไหนท่านผู้ชม ตัวสูงน้ำหนักบอกประมาณนี้เลยท่านผู้ชมก็คือ จากที่ผมหาข้อมูลดูมานะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แอล บี เอส เนี่ยเท่ากับน้ำหนักประมาณหกสิบเก้ากิโลนะท่านผู้ชม ส่วนส่วนสูงครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะเด๊ะๆเลยท่านผู้ชม ประมาณนี้ก็รูปลักษณ์ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับแต่เดี๋ยวเราไปแต่งกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวเป็น goalkeeper นะ ออกบอลเนี่ยเอนโดเนี่ยมันไม่ผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันมาตอนดูการ์ตูนน่ะน่าจะน่าจะเท้าขวานะท่านผู้ชม ส่วนหน้าตาครับหน้าตาเขาเขาจะ วงกลมหน่อย กลมๆเลยท่านผู้ชม ตายิงยังไงก็ได้นะเอนโดเนี่ยคงมั่นอ่ะอันนี้แล้วกันคิ้วอ่ะคิ้วมาดูคิ้วหน่อยดีกว่ามันจะไม่ค่อยเอนโดเท่าไหร่นะตอนเนี้ย ยัง มันมีผ้าพาดพาดหัวไงผมว่าคิ้วนี่ได้นะนี่ จะออกไปทางเข้มๆมั่นใจมั่นใจหน่อย จะติดกับลูกตาเลยครับคิ้ว ตาจะคงขวางหน่อย เฮ้ยตาอย่างนี้ใช่เลยท่านผู้ชม จมูก อันนี้ยากมากเพราะจากการ์ตูนไงประมาณนี้แล้วกันฮะ ปาก มันเป็นปากขีดปากซีดอะ ปากนี่ขออนุญาตมั่วเลยแล้วกันนะแต่เอาเป็นปากตรงๆที่สุดแล้วกันฮะเพราะว่า มันประมาณนี้เอนโด ประมาณนี้นะฮะ นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่เราต้องอันนี้ฮะเพราะว่าเขาจะกลมมากชม หน้าแบบกลมอะ กลมเลย ประมาณนี้เลยเอนโดจริงเอาตามนี้ก็ได้นะจริงอะ ชินฮะทาง นี่แล้วกัน หูหูกลางๆหน่อยหูใหญ่ๆแต่ทรงผมเนี่ยจะมีให้หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันมีแบบผ้าโพกหัวอยู่นะสีส้มๆนี่ปะ น่าจะมีอยู่นะฮะ อะไรก็ได้ที่มีผ้าโพกหัวเออ ตอนนี้อะไรก็ได้ที่มีผ้าโพกหัวแล้ว โอ้โห เอนโดนี่ก็หล่อไป ต้องผมยาวแล้วนะครับ สัญลักษณ์ประจำเขาเลยอะผ้าโพกหัวต้องจะต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้ฮะ เออนี่ accessory นี่ไง เนี่ย มันจะออกเป็นทรงนี่เนาะแต่ต้องเป็นผ้าใหญ่ๆนะจริง เฮ้ยอันนี้เท่เลยอะเอนโดอะเฮ้ยอันนี้หรือเปล่า <laughs> นี่ก็หล่อไปจริง แต่ว่านี่ได้นะ มัน advance ได้ปะ เดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยขอเวลาสักครู่แล้วกันกดผิด
Five minutes later.
หัวส้มแล้วกันครับท่านผู้ชม มันคือแบบว่ามันไม่มีอะนะแบบผ้าผูกหัวสีส้มอะมันไม่มีครับดังนั้นเราต้องเอาหัวส้มไปเชื่อผมน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวกว่าเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนสีอันนั้นได้ไงผ้าคาดอ่ะมันไม่มีครับเสียดายหนวดหน่อยไหมเพิ่มความแบบเอนโดหน่อยมันมีหนวดไหมเนี่ย มันจะมีแค่ตรงคางนะเล็กๆน้อยๆฮะเอนโดแต่จริงๆไม่ใส่เลยก็ได้นะมันจะเป็นทรงเนี้ยมันจะเป็นทรงนี้ ดาวรุ่งครับดาวรุ่งมันก็ต้องมีนิดนึง คิดครับมาคิด รองเท้า การแต่งตัวเอนโด โอ้โห อันนี้ก็ไม่เอ้ยรู้เรื่องรู้ราวเลยผม งั้นเอาเป็นแบบรองเท้าแบบ นี่แล้วกันคุณผู้ชมรุ่นแบบสวยๆอันไหนสวยๆแฟนทอมนี่ก็สวยนะแต่เราต้องโดดเด่นแล้วเราเป็นโกไง เออมิซูโน่ก็น่าสนใจ เอาเป็น Adidas ไหมผมอยากให้รองเท้าเราเนี่ยโดดเด่นแบบที่สุดในสนามอะไรเงี้ย Predator นี่ก็สวยนะ โอ้นี่แม่งจ้าบจัดเลยครับ ว้าวสไปเดอร์แมนจัดเลยครับวันนี้ สวยจัด แต่อันนี้แบบ หุ้มด้านหลังด้วย อันนี้แล้วกันฮะ เท่ดี รองเท้าเอาสูงๆเลย ถุงมือสีขาวครับ เอนโดเขาใส่สีขาวนั่นนะ ตูนนะ แต่จะมีสีดำด้วย เอาแบบเท่ๆเลยเดี๋ยวผมดูก่อน มีอะไรเท่ๆบ้าง อันนี้คลาสสิกจัด สี สีขาว เนี่ย Be the one นี่แล้วกันนะ เท่ดี เฟี้ยวนะ ไม่ใช่ไม่เฟี้ยวนะ เฟี้ยวนะครับ เฟี้ยวเลยอ่ะ ใส่เสื้อแขนยาวดีกว่าครับ เอนโดในการ์ตูนนี่ส่วนใหญ่จะใส่เสื้อแขนยาวนะ เสื้อแขนยาวสีส้ม แต่ไปอยู่ Real Madrid ไง จะเป็นเสื้อแขนยาวอย่างนี้อ่ะ นี่จะว่ามันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ปล่อยชายเสื้อด้วย normal แล้วกันอ่ะประมาณนี้ครับ Endou Mamoru ครับ มา โกตัวเล็ก advance ไปเลยนะท่านผู้ชมเราจะไปอยู่สโมสร Real Madrid นะ ที่สโมสรที่ มีน้องคนหนึ่ง request มาบอกว่าอยากได้ไปเล่นมาดริดนะครับ ได้ดิครับน้องจัดไปฮะ Real Madrid ครับทีมเราอยู่ไหน นี่ไง Real Madrid จัดไป จัดไปครับ Real Madrid กับ Endou Mamoru ท่านผู้ชม goalkeeper จาก อินาซุมะ Japan ผมบอกเลยนะครับว่า เขามาแน่ท่านผู้ชม โอ้โห เอามาเบงก้า นี่มดริดครับมดริดเต็มไปด้วย star นะสโมสรนี้ ก็มีเราเพิ่มไปอีกคนนึง
Okay, okay.
เอนโด มาโมรุครับ
I just want to take this moment to acknowledge the new faces we're
นี่
today.
เอนโดครับเอนโด
Compete, give your all, and you will make your case for the upcoming match. Bienvenidos.
สวัสดีครับ อันเช่ฮะ โหแล้วตัวเตี้ยมากเอนโด
Amigo, this is your time.
ราริโก นี่ ถึงเวลาของเอนโดมาบารุไง มาครับมาโมรุเอนโดครับท่านผู้ชมเบอร์หนึ่งฮะ <laughs> มามาดริดขออนุญาตเบอร์หนึ่งเลยละกัน เจอ teammate นะครับจริงผมไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะเป็นมาเวลิกแล้วกันฮะคงจะเหมือนกันเงินเดือนเงินเดือนยังไม่มีนะ ก็คือเราต้องเน้นด้านโกแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ ให้เต็มเลยเดียว reflex อืม reflex ต้องดีผมว่านี้น่าโดน สองอันเนี้ย แต่นี่จะเน้นหน่อย reflex ได้ดีครับ แต่ยังไม่มีทักษะอะไรเลยนะท่านผู้ชม training ครับ training คือเราเป็น goalkeeper นะ ขออนุญาตฝึกโกหน่อย มาฮะมา ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันว่ะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห นี่ไงเซฟไปหนึ่งว่ะจอร์ดมาดิเบนเซม่าครับเบนเซม่า โอ้โห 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 ค่อนข้างจะเล่นไม่เป็นนะ นี่ไงเซฟไป จริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยเว้ยจริงไม่ต้องกดโทรก็ได้นะ นี่ไงแค่เซฟแค่นี้อ่ะแค่นี้แหละ โอ้ยมันก็จะมีนิดนึง โอ้โห โดดยังไงวะ โอ้โห ตัวเราสั้นนะ อืมสวยดี สวยครับสวยสวยเบน โอ้โห ก็แค่ดูต้องดูตีนนะดูที่ทางบอลโอ้โห เฮ้ยเอาไปเอามามันก็ยากอยู่ นี่ไงเซฟไปหนึ่งเว้ย เอาดิ โอ้โหเว้ยแค่นี้เอาไม่ได้รับหรือว่าไม่ไม่ได้รับไม่ได้หรอวะโอ้โห อืมสวยเลย นี่ไงก็เซฟไปดิจอร์ด เอาดิ โอ้โหออกไปเยอะเกิน โอ้โหเรามาลองเล่นอะไรใหม่ๆบ้างนะท่านผู้ชม เราเล่นแต่นักเตะเราลองเล่นโกดูบ้างนะครับ นี่คือ ส่งนะ อ่า ไป ไป เออ โห โอ้โห ไปไกลไปว่ะ โอเค โอเค สวยครับ เป็น goalkeeper ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง ธรรมดาครับ ธรรมดา อันนี้ต้องเซฟแล้วใช่ปะ นี่ไง เซฟไปหนึ่งว่ะ จอร์ดเอาดิ นี่ไง เซฟไปสองเลยเสีย เซฟไปสามเว้ยเฮ้ย มาดิ เซฟไปสี่ครับผม เซฟไปห้า เซฟไปหกไปดิครับ เซฟไปดิ เซฟเรื่อยๆอ่ะ เอาดิ นี่ไง รับก็ได้ทุกลูก ก็ได้ทุกลูก ก็บอกว่าได้ทุกลูกไง ดีนะผมเลือกเอนโดนะ ดีไม่ไม่เลือกตัวโกเตี้ยๆภาคโกท่านผู้ชม โอ้โหแล้วนั่นสวยจัดเลย คือแบบโคตรเตี้ยนะ นี่ขนาดร้อยเจ็ดสิบกว่ายังขนาดนี้อ่ะท่านผู้ชม โอ้สามเลเวลเลยว่ะ ธรรมดาครับ ธรรมดา เซฟนี่แหละ ที่สำคัญ อันนี้คืออะไร position การยืนใช่ไหม diving ปัดครับ ผมอยากได้อันเนี้ย kicking diving reflex เอา reflex เอาเป็น reflex แล้วกันครับ อ๋อ reflex ไม่มีเลยว่ะ นี่อันนี้นี่อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอเค สวยครับ สวย โอ้นี่ อันแรกนี่ reflex จัดเลย นี่ไง แค่นี้จบ เฮ้ยได้อีกอันหนึ่งนะ ได้อีกอันหนึ่ง ไปใส่ physical ได้ไหม แข่งไม่ต้องหรอก stamina เลย มี perk เหมือนมี perk ให้ปะโอ้โห มี มี มีท่านผู้ชม โอ้โห เราแทบจะไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ เอาเป็นกรงเล็บนี้แล้วกันฮะ เราเป็นโกไง ก็คือถ้าเป็นโกอย่างเงี้ย เราต้องซ้อมเยอะๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการซ้อมเยอะๆเนี่ย โค้ชจะได้เห็นประสิทธิภาพว่า ไอเด็กคนนี้มันได้ ไอเด็กคนนี้มันมาอะไรเงี้ยท่านผู้ชม ดังนั้นเราต้องซ้อมเยอะๆว่ะ พูดตรงๆ ก็ simulate เลยครับ แมตช์แรกของโกเอนจิครับมาแล้วท่านผู้ชม ผมอยากลงเต็มเกมเลยนะแมตช์แรกอะ แต่คงไม่น่าจะได้ครับได้สำรองแน่นอน เจอกับมิลานว่ะท่านผู้ชม มาเด็ เพรสเอนโดครับ มาครับเอนโดมาโมรุมาดิกูตัวออกครับ
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion.
เอนโดมา แทน สีผม นี่ก็นารูโตะ
Let's hope it's a good debut for him.
เอาครับนี่ นี่ เราเป็นโกครับเราเป็นโกแบบ นี่จัดเลยท่านผู้ชมไปมุมกล้องใหม่ๆบ้างนะ อยู่ในกรอบครับอยู่ในเขตไว้ บอลกำลังจะมาท่านผู้ชมบอลกำลังจะมาเอาละเฮ้ยมันหลุดเลยครับเลียว อย่านะพี่ นี่ เอนโดมาโมรุครับเอนโดมาโมรุมาดิจอร์ดเจอวิลานครับตอนนี้มัดริดยังหนึ่งอยู่นะท่านผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ย
It's been well nigh impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of the game.
โอ้ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม
Taking on his old club, and Stuart, different players react to that in different ways.
ชิบหายแล้วชิบ หายแล้วชิบหายแล้ว
Well, Derek, I always
ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่
playing against my old club, especially Arsenal.
ไปครับชา ก้า
I just felt so strange. It might well be the same for him today.
คารา เลีย
Hopefully not.
คาราเบียครับคาราเบียเอาเลยครับบอลอยู่ที่ใครครับน่ะโอ้โหไม่รู้เหมือนกัน
It's a weighted pass. Benzema!
เบนเซม่าครับยิงเข้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับอื
Just look at the celebrations!
มแล้วเป็นวีนิซิอุสจูเนียร์จ่ายนะ แล้วเบนเซ ม่าซัด
Well, here you can see it again.
เลยครับ แม่
He's got place to overpower, and it's a brilliant finish.
เราเป็นโกย แล้วก็อยู่ด้านหลัง นี่อยู่เหมือนเดิมเอเดนาซามาครับ เปลี่ยนกับใครวะเนี่ย เปลี่ยนกับใครสักคนหนึ่งแต่ไม่น่าใช่วีนิซิอุส
Well, a dramatic moment
เป็นโกครับเหมือนเดิม
and that might well be the decider. twenty minutes to go in this one.
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยบอลยังไง
Given away by Milan.
จะมีหลุดมาบ้างไหมเนี่ยถามจริง
Well, there's been considerable speculation, but now we can pass on the official news. Aymeric Laporte has completed his move to Spurs.
easy ครับ easy
Well, at around seventy million pounds, he'll need to hit the ground.
Oh, the chances on, Stuart.
ยังไม่ได้เซฟแม่งสักลูกคุณผู้ชม
Well, I'm afraid it goes down as a wasted opportunity.
Well, no excuses.
โอ้มาละมาละแต่มาละแต่บอลมาแล้ว
He should have scored there, and the goalkeeper got really lucky.
เว้ยมาแล้วเว้ย
He can't believe it.
ให้กลับมายืนตำแหน่งครับในนี้ไว้
Slipshod passing.
Very much an option. Vinicius. Opportunity for Carvajal.
โอ้ยังไงล่ะตรงนู้นอ่ะไม่เห็นเลยเลย
It's a good-looking ball in behind.
เป็นโกก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ได้ซัดครับมาดริด
Oh, he couldn't outwit the keeper.
แต่เอนโดชิลจัดเลยท่านผู้ชม
Under some pressure. Theo Hernandez.
เฮ้ยหลุดมาสักลูกนี้อยากลอง ว่ะ
On the ball, Rafael Leao.
เอามาละมาละจะหลุดจริงท่านผู้ชม
Modric.
แต่มาอยู่มาดริดอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วดูอยากทรงอ่ะ
Kroos. And return to Benzema. Kroos!
โอ
Oh, a smart save. And that keeps them in with a chance.
้
Well, there's still a bit of time left. Can this inspire them to go and get the equaliser?
เปลี่ยนอีก แล้วครับฝั่งโน้น ชิลูนะ
And they're making a change.
เข้ามาโอ้โหเดวิเยชิลูครับ เอฟ วัน กับโกคาร์ดครับสู้กัน
Let's see about the delivery.
เอาบอลอยู่นู่นครับท่านผู้ชม
Not the best clearance.
โอ้เราจะมีโอกาสได้ทรงได้เซฟกับเขาบ้างไหมเนี่ยถามจริง
Vinicius Junior. Excellent save.
Well, you're absolutely right.
โอ้เตะมุมครับ
It's a top quality save, but they're running out of time here.
มูจะมีโอกาสได้เซฟกับเขาบ้างไหมเนี่ยเออ Endou Mamoru ครับ <coughs> กับการลงสนามนัดแรกของเขา
Failed to get it away properly.
ในสีเสื้อราชันนะ ราชันชุดขาว เอาละเอาละท่านผู้ ชมยังไง
What can Real do from this position?
โอ้โห
And it's there for Karim Benzema.
โอ้โหเบนเซม่าซัดอีกแล้วอ่ะ
He's put it away.
เฟี้ยวจัดเลยครับ
Make it a hat-trick.
เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม แฮตทริกครับเบนเซม่าครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย
Well, let's look at this again. One and two touch passing is absolutely outstanding to play around the pressure.
โก อยู่ในอยู่ นู่นอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้โห
And Benzema wasn't gonna miss this one.
โคตรชิลครับอยู่ มาดริด
From that sort of range, he was always gonna score. That's a well-constructed goal.
กูอยากเซฟเว้ ย
Well, the action continues, and no shortage of goals.
หลุดมาสักลูกเลยไหมหลุดมา สักลูกเลยไหม
three one as things stand.
เดี๋ยวตอนนี้เกมจะต้องมันจะแผ่วละเดี๋ยวรอดู
Iago Aspas.
ผมว่าได้เซฟแน่เลยหลังจากเนี้ย
Leao.
โอ้ย
Clear foul, but a Real Madrid advantage. Vinicius Junior. Can they hit on the break?
ไปดูแล้วบอล
Vinicius Junior. And slipped through by Karim Benzema.
โอ้โห
Well, what a stop that was. Hazard!
โอ้เอาอีกแล้วโอ้โหมาดริดเอาอีกแล้วครับ สี่หนึ่ง ครับเอเดนฮาซา โอ้โหท่านผู้ชม
Well, here it is again, and it's really poor defending.
แล้วลูกนี้ยัง ไงฮะ
They just don't show enough urgency to get tight or make a block, which is why the ball's ended up in the back of their net.
โอ้ โห โอ้สวยจัดเลยครับฮาซา ยิงสวยๆเลยหน้ากรอบ อือหือ รู้สึกอยากเป็นโกฝั่งตรงข้ามมากเลยอะได้ส่งได้เซฟบ้างไงเราไม่ได้โชว์เลยเลยอะ น่าอยู่ ดูครับยืนขาเป็นตะคริวแล้วเปลี่ยนหัวหมอกก็ได้นะอันเช่ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะอยู่ในกรอบเขต โทษอย่างเดียวอะ
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
หลุดมาสักลูกเลยมา จะได้ลองลองลองของหน่อยคุณผู้ชม
Granit Xhaka.
กรานิตชา กะ
Saelemaekers has it.
เอาละ ได้เซฟละเว้ยเอา
Xhaka has pass.
เว้ย
He might be through here.
ไอ้ไง
Well to be
เอาดิ
but fine goalkeeping.
เอาดิครับเอาดิครับเฮ้ย
Well, he's played really well today. That was another decent attempt.
โอ้สลาตันก็มาแล้วครับแต่ตัวจริงเลิกเล่นไปแล้ว
So substitutes who've been getting ready will come on at the same time.
นะ มามาเว้ยมา ได้ส่งได้เซฟบ้าง
Can someone get on the end of this?
นี่ไง
Not quite the clearance they were hoping for. Tomori.
โทโมรี่ครับ
Here's Ibrahimovic.
โอ้ยสลาตันเหรอก็
Magnificently to make sure he got there.
เจอเราเซฟไปดิเฮ้ยเอนโดมารุด้วย ตัวตึงจากอินาซึมะเจแปนนะเว้ย
And the danger's still on.
เฮ้ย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 อย่าโดนมันหลอกอย่าโดนมันหลอกนี่ไง
Sadly, too late to worry the goalkeeper that time.
กอดไป เลยครับ กอดเสาเถียง <laughs> ไป
One minute of stoppage time has been added on.
โอ้ ชิบหายแล้วผู้ชม เอาบอลมาแล้ว ยังไง
That's it. The referee brings the action to an end.
โอ้โหเซฟ สวยจัดครับ เอนโดมาโมรุ
Well, as senior debut in the history books, what did you think of his performance?
ผม บอกแล้วขอให้มาแค่นั้น แหละ
Well, that's what I expected, really.
ตัวเล็กแล้วไงครับ
He had a decent game without being outstanding.
โกดาวรุ่งคนนี้ก็เอาให้ อยู่แล้ว
It's a nice, solid debut.
เอนโดมาโมรุอ่ะ
He'll get better. Don't worry about that.
ผ้าคาดไม่ส้มแต่หัวส้ม ฮ่าฮ่า เอนโดมาโมรุครับโอ้โหอย่างเซฟท่านผู้ชมเซฟไปสามอ่ะ ก็โหดไป
It's a weighted.
มันเฟี้ยวไปครับเอาผมลงทุกนัดก็ได้นะ <laughs> นี่เอนโดมาโมรุครับนี่ทำแบบภารกิจครบสามอย่างเลยดีจัดครับ โทษทีนะครับอันเช่ คือคุณต้องส่งผมลงอีกแล้วล่ะเชื่อผมดิ มันถึงเวลาที่ผมต้องเชิด เออ เราน่าจะได้ตัวจริงแล้วถ้าเราซ้อม section นี้เสร็จนะ การันตีตัวจริงนัดสำรอง